ดูคอมแอร์ TOYOTAVIGO นะครับ นี่ลูกค้าไปเปลี่ยนชุดคลัตช์มาได้สองเดือนนะครับ อ่า
ลอง
นี่
ได้
อืมคอดิ้นนะฮะ คอหลวม หลวมกินคอเลย
มันเลยพาให้พวกนั้นมันนี่เนาะ
คอมเดิมคอดิ้นนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์กำลังอัดเริ่มถดถอยนะครับ อันนี้อยู่ห้าสิบกว่าๆนะครับ แรงอัดด้าน suction นะครับ อันนี้ก็เสนอลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ลูกค้างบ ไม่พอของแท้นะครับ เลือกใช้อะไหล่เทียบนะครับ เรา นี่นะครับ มีประกันให้นะครับ อืม กี่กิโลแล้วเอ่ย อ่าคันนี้ เป็นไส้กรองไดเออร์นะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะดำนะครับ เดี๋ยวจะทำการล้างระบบให้ลูกค้านะครับ ครับนี่ก็เป็น น้ำมันคอมจะมีเขม่าดำหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะล้างจนใสนะ นี่ก็ล้าง ใสแล้วนะครับ โอเค มาดู Toyota Vigo นะครับ อันนี้เป็น Smart Cab นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่ก็เพิ่งเสร็จงานนะครับ รับงานช่วงเย็นพอดีเลย นี่ก็เย็นนะครับ เย็นเย็น โอเคครับ มาดูเกจกันหน่อย อันนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ ด้าน suction อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ high side หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ มาดูอุณหภูมิในห้องโดยสาร ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ อยู่ระหว่างการ test ส่งรถให้ลูกค้านะครับ โอเค ฝากร้านหนุ่มออโต้แอร์ด้วยนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า นะฮะ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นเบอร์ช่างหนุ่มนะ โอเคครับ